ซื้อมังคุดมาหนึ่งโลได้เปลือกกี่โลนี่ครับในจานนี้คือมังคุดหนึ่งกิโลกรัมนะซึ่งผมก็มีกินไปบ้างแล้วแหละแต่ว่าตอนกินมันดันสงสัยครับว่าเนี่ยเปลือกหนาๆแบบเนี้ยมันเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ของมังคุดที่เราซื้อมาเออ ก็วันนี้ผมจะมาปอกเปลือกมังคุดครับแล้วก็เอาเปลือกเนี่ยไปชั่งน้ำหนัก แล้วดูว่าสัดส่วนระหว่างเปลือกกับเนื้อมังคุดนะครับมันเป็นเท่าไหร่เออซื้อมังคุดมาโลนึงได้เปลือกครึ่งนึงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมเอามังคุดอันนี้ออกก่อนนะอ่ะก็ในจานนี้นะครับมีมังคุดอยู่สิบแปดลูกน้ำหนักโลนึงพอดี เดี๋ยวผมชั่งให้ดู ปึ๊บนี่นะเห็นนะตาชั่งนะ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมหนึ่งกิโลเป๊ะๆที่ชั่งพร้อมจานไม่ได้เพราะสเกลมันไม่พอนะนะ ก็เดี๋ยวใส่จานก่อน แล้วก็ผมเอาจานนี้มาสีดำจะเอามาใส่เนื้อมังคุดซึ่งจานนี้มันก็หนักใช้ได้เนี่ยดูก่อน จานนี้หนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับเดี๋ยวต้องหักลบน้ำหนักจานไปด้วยโอเคก็มาเริ่มแกะเลยดีกว่าก็วิธีแกะมังคุดนะครับปกติปอกเปลือกมังคุดกันยังไงครับนี่ถ้าเป็นผมก็บีบเลยปึ๊บนี่ได้แล้วเปลือกแล้วก็ไว้นี่ก่อนแล้วก็เนื้อเอามาใส่จานนะครับนี่ ไปทำไปเรื่อยๆ ไป วู้ลูกนี้เนื้อเยอะ กี่โลละ ครึ่งโลแล้วนะครับ <laughs> เกินครึ่งแล้วเนี่ย อ่านี่ลูกสุดท้ายเฮ้ยวุ๊บ โอ้โห เค และน้ำหนักของเปลือกมังคุดที่ชั่งได้ก็คือเฮ้ยผมยังไม่เห็น หกร้อยแปดสิบกรัมครับโอ้โห สุดเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราซื้อครับน้ำหนักของมังคุดเราได้เปลือกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ส่วนน้ำหนักเนื้อมันจะเท่าไหร่นี่ เนื้อก็ได้ประมาณหนึ่งนะไม่น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักเนื้อมังคุดกันแต่เดี๋ยวเอาเปลือกออกก่อน เนื้อมังคุดเดี๋ยวเราชั่งพร้อมจานนะครับต้องลบไปสี่ร้อยห้าสิบกรัมปึ๊บ ได้ไปทั้งหมดสามร้อยสิบกรัม นี่น้ำหนักหายไปสิบกรัมน่าจะเป็นพวกแบบน้ำที่มันกระเด็นอะไรเงี้ยเนอะก็มังคุดหนึ่งกิโลนะครับได้เนื้อมาเท่านี้กินเลยดีกว่าปะเออก็ผมน่าจะกินไม่หมดนะเดี๋ยวเก็บแบ่งไปก่อนเพื่อความไม่ปนเปื้อนนะครับ นะ ที่เหลือก็น่าจะกินหมดอยู่กินเลย เดี๋ยวผมต้อง <laughs> ลบลบน้ำหนักเม็ดด้วยไหมเอาไหม แต่เหมือนพันนี้เม็ดมังคุดจะไม่ใหญ่นะ คือลูกที่เนื้อเยอะเม็ดมันจะใหญ่ด้วยนะครับอืม เยอะเหมือนกันเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพวกแบบนักกินจุอ่ะเออต้องกินอะไรซ้ำๆเดิมๆเยอะๆ เหลือสองลูกนะทุกคนโห มาลูกสุดท้ายของนักกินจุ <laughs> อ่ากินต่อพวกนี้ไม่ไหวนะอันนี้เก็บไว้กินวันหลังแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักเม็ดก่อน โอ้โหเม็ดก็ประมาณสามสิบห้ากรัมครับถ้าเกิดรวมกับพวกนี้ก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งขีดได้ผมก็สรุปคร่าวๆแล้วกันครับว่ามังคุดหนึ่งโลเป็นเปลือก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้ออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ เค ก็ไปซื้อมังคุดกินกันได้นะครับช่วงนี้หน้ามังคุดใช่ไหมแล้วก็น่าจะใกล้หมดแล้วมังคุดเนี่ยคิดว่าท้ายๆฤดูแล้วก็ไปลองหากินกันได้ครับอันนี้ผมซื้อมาโลละสี่สิบนะแถวแถวสี่มุมเมืองอะไรเงี้ยครับราคามันก็จะถูกหน่อยซื้อมาเยอะอืมก็ไปหากินกันได้ครับเปรี้ยวๆหวานๆ Queen of Fruit ใช่ไหมมังคุดนี่คลิปนี้ก็แค่นี้ครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมี YouTube Facebook Instagram TikTok เป็ดเป็ด ที วี แล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย